สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวเมืองครับผม โอ้ มื้อนี้ออกมาทางนาบ่าวเด๊ะๆ ครับผม โอ้ หลวงพ่อเพิ่นอยู่ตัวนี้
ดอกบักหญ้าคักๆ เด้อ มันหญ้าเด้อครับ
หลวงพ่อเพิ่นอยู่ครับ นิมนต์ข้าน้อยนะครับเด้อ <laughs> อันนี้เว้าหยอกเว้าเล่นกันซื่อๆ ดอกครับผม นี่ครับ กับบรรยากาศ โอ้ คือร่มดีครับมื้อนี้ เถียงนาบ่าวเด๊ะๆ ครับผม ผมก็ได้ไปอยากกินกระดูกซี่โครงหมูครับผม ผมก็เลยจัดมาโลกว่าๆ ครับผม แต่สิมาอ่อมสู่เพิ่นกินนะ อ่อมใส่หม้อแล้วครับผม
ใส่หม้อหนึ่งก็ได้บ่
เดี๋ยวผมจะสับ ใหม่ครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะเป็นกลุกเองครับ ผักชี เขือพลอย เขืออ่อนครับ สวัสดีครับ หอมแซ่บๆ สู่หลวงพ่อเพิ่นกันนะครับผม นิมนต์ข้าน้อยครับ <laughs> เว้าตลกกันซื่อๆ ดอกครับ ไขมันออกกันแน่ เดี๋ยวรอเขียงอยู่ครับ เพิ่นไปแบกเขียงมาให้อยู่ โอ้โห ไขมัน โอ้ มีโตเพิ่น โอ้เขียงไงดีตัวนี้
จำโอ้ยสว่างแบบปั๊บอยู่ว่ะถ้าข้าวบอก เปล่าบ่ มีเปลี่ยนลำเลย โอ้ใบกระดาษใต้บ่มี ใบธรรมดาให้ที่หลังนี่ มันเอาไป เออได้
โอ้มีฮอดไฟด้วยครับเพิ่นมีแผงโซลาร์เซลล์ ไปคั่วก่อน
ออมใส่หยังให้ใส่ผักหยัง
ได้แล้วผัก
บวบกระไรเก็บง่ายเออ
บ่เอามาแล้ว เอามาครบหมดแล้ว
ยายเพิ่นยังขายตำหูเก่าบ่นะเงินตัว
หลานตัวมาขาย
บ่
แม่น
ผู้ใดวะโอ้ลูกเรียน ยังก่อเอียนไปตัวอัน เกาหลีนะที่ร้านตัวแม่หิวนะ ลูกมันบ่ ที่ร้านมันสิ
เฮ้ยมิวล่ะมาขาย
โอ้ยหิวบ่ว่าหิว น้องน้อง
เอออยู่กับ
หัวมันปลากันบ่กับปลากัน ลูกเล็กบ่
แม่น
เออแต่ก็เมื่อวานอยู่กันแม่นบ่เมื่อวานจำได้มันใส่บ่วงอยู่หน้าโตนะเพราะว่าลูกเล็กก็คักอยู่แล้ว แม่นอยู่บ่
แม่น
เลิกล่ากันแล้วนัว ว่าเฮ็ดตัวเร็วแหลกเนาะ ว่าจะไปเราเขาก็บ่อยู่คือกันเฮาก็ได้ แต่สันเห็นแล้วอยู่ แต่วันบ่อยู่เฮ้ย ไม่มากนะ ผมมีลูกว่าให้ได้แม่งพะโลได้ผู้ชายนี่ก็ได้คนก็คือว่า หานบ้านเนาะ ยังก็บักดำดำบัก ทำตรงกันไหมตั้ม กินใบสามมันกินใบสอง ยังยิ้มใส่หัวเขาแล้วกวาดมึง
แบบนัวๆเลยครับ นัวปลาแดก ครับเรา ใส่ข้าวคั่ว คั่วให้ก่อนครับ โอ้เงี้ยนิดหน่อยกันเนี่ย โอ้ ข้าวเดียวสุกครับมันฮ้อนปาน ปาดที่ทุ โชลงจะได้ระบาดทีนี้ ขัวซะก่อนครับ ต้องคั่วก่อน โอ้ยใส่หลายโพด ออก นี่ก็สุกแล้ว เอาออกรดหลายครับ โอ้คือหม้อดำ ในการครับไฟกันเลย หม้อน้อยโพด ผักครับผัก ถึงผักอีตูครับผม โอ้เต็มหม้อพอดีเลย โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ ทำอีกแล้ว โอ้ มาเลยครับเด้อ สุดยอดเลย น่ารับประทานจังเลย ครับอากาศอยู่ผุนจากร้อนอบอ้าวมาอยู่เป็นแปลนเลยแหละครับ
อากาศร้อนอากาศร้อน
มาครับ
เป็นแฟนที่ไหนหกอึ้งตึ้งอยู่คุณเห็นว่านึกว่ามันจะลำอ่ะเรือจ่า
โอ้ยแปลงแล้วน้องอาพุ่น
นี่ทำความสะอาดไปดีว่านี่
โอ้
เรียบร้อยแล้วจัดการ
เดี๋ยวจะขี่ลงไปมือไหนขี่ลงไปข้างล่างครับผมมาขี่ลงไปพุ่น
บุกเบิกเรียบร้อยหมดเลย
ไปลงไปเบิ้งกุฏิหล้วงพ่อ
โอ ยไม่ต้องห่วง
ว่าผ่านไม่เต็มนึงบ่พัตเตอร์
โอ้
ไม่เข้าเบียร์
ติดแผลลืม
โอ้
อ้อมต้อง
เพิ่นเสียหญ้ามันบาดตีนเพิ่น
บุกแหลกเลยนะ
โอ้
บุกแหลกเลย
ครับจวดจวดมาที่นี่
เรียกติดน้ำติดแผลกัน
ยัง
โอ้ย
นั่งกันจะ
ดำเลย
มันบ่ถนัดตัว เดียวมันต้องใส่แก้ว
มันบ่ได้ตัว
ปิดคู่ปิดคู่
อันนี้สุดต้นหุ้งกัน
โอ้ย
ต้นหุ้งแหงกันแต่งสุดดีเฮ็ดเป็นคนก็สิจูต่อนี่
คอย
คนมันสิอูดขึ้นไปมันสิเกี่ยวกันอุ้มเลย
มันแต่ญาติแม่น
ว้ายบ่ย่านจังได๋เพิ่ง
ไว้
ญาติมันบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
หลวงเนาะ
เสี้ยนหอยนี่ฝีมือแท้
เพิ่งหลวง
โอ้ยหลวงก็หลวงแท้เด้บ่แม่นหลวงปลอมมันบ้านเฮาเด้บ่แม่นทางถูกเด้
ว้ายหลวงแท้นะ เอาที่คอไว้
มันสิของแม่โอ้ฮ้อนปานนั้นเลยเนี่ย
โอ้โทษ
โอ้ยนี่ล่ะใส่ผักขาด เขาตีขึ้นเบิดได้ในพระขาดเนี่ยมันบุ่มตัวตะเกามันตกใส่หมู่บักปอบนี่เรียกยังไงหลานเฮามันเทียบไปในตีตัวอันใดดีเนาะว่าเฮามักมุมเบี้ยวๆเนาะ
ว่ามันเคาะตัวหันมึง เสียงเบรกคักอยู่
อืม
มันได้กินแล้ว
ยอดครับสุดยอด
มันบุ่มมันเบี้ยวตัวฮ้อนก้อนมันจะเรียง
โอ้ย นั่นเพิ่นไปนั่นไปทางไหนล่ะเพิ่นน่ะ
ไปใช่บ่ ว่าไปอันยังก็ เอาน้ำมันตัว นี่เฮ้ยนะตรวจปู้ออมหมูหมูยังให้ซี่โครงบ่
อืม
โอ้ยเอามันคัก
โอ้ยสม ตอนหน่อยเนาะ
อ้าโถ่
ไม่ได้กินจากเทียมสมตอนน่ะคือฮอด
น้อย
แซ่บแม่นเลยบู้ย
ว่าสมต้นกันเบิดคนเนี่ย
ต้มแบบเปื่อยๆครับ
สม ได้การอยู่ได้มันใจสมตอนใส่กระเทียมไม่หลายบ่เฮ้ย
อืม
เขาเนี่ยเขาอันเย็นพร้อมบ่
ข้าวเหนียว อืม
ท่าน จักเป็นบ่เป็นที่ยาเจียงฮอดอันตลับไว้ห่านแทนหมูกินน้ำมันยิ่งหนู เฮ็ดสมตอนแล้วมันแซ่บหลายเสียอันเดียว
เออเครื่องมันบ่
มันเอาไว้เบิดตลับเลยบ่ให้หมูกินน้ำ <laughs> เจียงเมียฮอดเฮียนหุ่นเนาะโจว่าเบิดแล้วเบิดแล้วหมูถาม
เนี่ยให้
เครื่องก็รับ เนี่ย ไม่ได้กินยมอยู่
จวดบ่ครับ
อืมเดี๋ยวเอา
เอาดินเดามันดังแต่ใจเจ้า บุญไฟพ่ออีกเกือบ
โอ้โดนแต่เราไปบ่เห็นเนาะ
ก็บ่ใส่
อืม
น่าเย็นเลย
บุญลงไฟเพิ่น
ถามหาอยู่มาไม่เห็นนักเดียว
เกือบเนี่ยเกือบนี่คือต้ม
ยากเกือบนี่ขี้ตมบ่ใส่เกือบมันไปฮอดฮ้านหมอลำเขากำลังหมางบ่ได้ฮอดเต้นจักยก
เปียกเบิด
ไฟ
ผู้ใดอยู่ใกล้ฐานจูดของเขา
บังไฟก็เสียว่าซั่นเมียก็หายว่าซั่น
หอบ หามลงกันกี่ตมเบิด
เสียกรรมการเบิดว่าซั่น
เพิ่นไพ่มาว่าน้องตบหลัง
เก่ง
โอ้ยตบหลังน้ำมันเนี่ยสนอก
มันไม่ขากันก็เยี่ยมอ่ะ
อืม
ขายังหมูไฟกูมือมาขาเนี่ยมันเขาเบิดสมัยหรอก
โอ้ยแต่มวนกับมวน
ขาสู้ขา
ขาอย่างนั้น
ขาของ
เออ
ว่าแล้วก็ซื้อแจกยาวๆอยู่
มันมวนครับเถอะ เฮ้ยไปยันไปมวนยันนั่น
หัวลงไปสองวังกะยา
เห็นว่า
แล้วหน้าห้านที่หนึ่งเนี่ย
ไฟมันโพ้นได้
มันก็มวนน้ำมัน นะหน้าให้น้ำเครื่อง
หน้าห้านมันไม่เห็นมวนเด้อคนบ่ได้เปิดโอกาสหน่อย
ย้อนยุคเราอย่างนี้
บุญปล่อยผีคักเนาะ
อืม
ไปบังให้พี่ชายไป
ไปหดเบิ่งหดลงไฟหูยินได้เสียงห่วยตวาดบัดเดี๋ยวจักอยู่ไสเดี๋ยวหาบ่เห็นบ่ตวด
ให้กินเราก็เบียร์
ลงไฟพอ ที่ พอหาบังบ่นี่ไก่อยู่บ่ไก่
ที่บัง
ของโตกมวยก็มีเนาะ
ที่บัง
เริ่มเบิดแปดบัง
แปดบัง
มา
140,000 140,000บัง
หวยแสนนั่นบ่
อืม
มามื้อปีนี้
อืม
จูอยู่ห้านบ้านเฮานี่
อืม
บ้านพี่ต้องไฟแสนบ่เลยเนี่ย
ไว้140,000ไฟน้อยสี่บัง
ของนายกผู้ชายเนี่ย
ถ้าบ่เสียงมันคือดังเสียงแบบบังไฟขึ้นนะว่ามันเครื่องบินก็แม่นตัวบัดเดียวบัดสุดท้ายมันบัดสิเบิด สามหมอมีของไฟไงอยู่บ่
คักบ่
แล้วเขากวนเฮาได้หรอแม่นบ่กวนเฮามือสองมือ
อื่นให้มันโพ้นตัวอื่น
มันพ้น แห่บ่
กำลังอยู่นี่
ไปเบิ่งความอลังการแล้วแม่ง
โอ้มันพ้นแม่นอยู่มันลีลาคือมือนี่มันคือกันนะกับบ้านเฮาแต่ว่าของเขามันเขาเฮ็ดกินเป็นที่บ้านเขาเนาะ
ความ นี่หยัง
ว่า
คันเขาเล่นสอดแจ้งบ่หาน้ำหนทางเลย
ของเขามันมาตรฐานแล้วของเขาต้นตำรับ
เขาไปเฮียนใดเขาคือบ้านเขาเนาะธรรมดาละ
เรื่องนี้เขา
ที่นี่เขา
ที่เขาเนี่ยก็สุดยอดด้วยกัน
สุดยอดด้วยกันเราต่างคนต่างพื้นที่เนาะ
เบิด ความอลังการก็อยู่หั่นละ
แค่เขาอยู่นะเขา
ของตำรวจ
เข้าใจกันเขาร่วมใจกันเขาบ่ได้นี่เนาะบ้านเขา
ทั้งส่วนตำรับ ทั้งที่กัน ใช่
เขามาตอนมาบุญเนี่ยโซ่หมุนลงไปตีที่เขามีรถขี่มากกว่าจ้างวินเขาเลาะบ้านพ้นล่ะตรงๆเราดีดกวางกีตาร์เอ้ยโอ้ยไฟว่ากันเนี่ยเขาก็เล่นเขาตามของเขามือเดียวนะ
อืม
มือที่แห้งเขาก็ดีดเดินกินเราเขาไม่ได้ว่าอย่างนี้เดียว
เคยไปห่วมอยู่เคยไปเจออยู่
ไปดูแถวเพิ่นแต่ก่อน คันบ่มีมันก็จักสิเป็นจังไดวะปีนั้นมันเอิ้นขึ้นรถก่อนนะเถอะ มันไล่ขาเขาปืนยิงเขาล่ะบัดนี้จนนี้ตีคนฮ้อนหนีแล่นมาเขาแล่นมาเบิดบ้านเขานอกน้ำทางยางแล่นจากทางยางมา
นั่นคน เอาผู้เดียวเลยเอาบ้านลุงใจ
คุยนี่เองจังกันปืนเพิ่นยิงกันปืน
บ้านลุงจ้างบ้
ดัดแปลงมันจังเอาไม้ทางออกลูกเขาบ่ออกบัดนี้ดิด้วยสิเฮ็ดได้
านจานบ้านพ่อแม่นมั้ย กินน้ำกันเลย
เปิดไว้เขายังมาช่วยกันนะค่าแข็ง
มึงจะพูดอะไรพูดนึง
มาหมดแต่ว่าไม่ไปให้มันขึ้นรถว่าได้ขึ้นรถไปบ้านพยามพอดีฝนตกแล้วเลย
บ้านก็พูดกับย่านบ้านลุงจ้างบ้านก็พูดกับอะไรบ้านเก่ง
ว่าไปจั่งใดเนาะเขาลัดทางไปเบิดล่ะ
พวกกัน นอนในป่า
บ้านก็พูดกับว่าดังๆได้ดี
สอดแจ้งว่าเงี้ยกินโนนกับบักคำเนี่ย
เจอบ้านลุงจ้างไง
บยานยังคนกับบยานยันยุ่งว่ะที่นี่ <laughs> ไม่มองไปดีน้ำปลาเลยออกมาเลย หาเห็ดเขาไปจ้อง
ไปบ้านก็พูดรัดขานี่ทางออกนี่ต้องไปที่แกเอา
โอ้ยบ้านเทียนเขาก็ได้บ้านใหญ่คักเลยเหรอพวกกูแม่นบ่
บ้านบ้ามึงเนี่ย
อืม
มันข้อ
บ้านใหญ่กว่าบ้านเฮาพุ่นเด้ มันแปลกมันจังไดวะ
ระวังนี่แล้วสั่นกันกินอย่างเงี้ยบ่เป็นหยังขันว่าขันลงไประวังมัน
บ้านนั่นบ่ บ้านเทียนอยู่แฮะ
ก็ลักขา ทางออก
อืม
ไปเมื่อนั้นบ่ไปปีนไปหยังว่า บ่เห็นบ้านข้อเสีย โอ้บ้านข้อกับบ้านแฟนโพนบ่คือกันเด้อนี่บ้าน อย่างแฟนโพนบ้านโพนแป้ง
มันจะย่านเลยมันยุ่มภูมิ ตำบลจังง่ายๆมันทานตายเป็นง่ายๆเนาะมีผู้ไป
บ่
หนาแปลกๆเลย
ก็กี่ระบบของสหายเนาะบ้าน น้ำแทงบ้านนั่นน้ำแทง
แต่ต้นไม้เก่ายังเหลืออยู่หรอก
ตั้งที่รัฐจะเปิดบ้านคำม่วง
คำม่วงเบิ่งแต่ต้นจักต้นยังเป็นต้นยังอยู่หลังโรงพักผู้ไหวไป นี่ครับ
มีต้น
แปลกมากบ่เคยเห็นอยู่ลำพูนขนาดอยู่อันคำม่วงช่วยขึ้นไปเทิงๆนะ
ต้นยูคาอยู่หั่นล่ะเห็นก่อนหมู่ต้นใหญ่เห็นมัน
ไม่ยังแปลกๆไหมผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะไม้เก่า
ต้น เขาสมัยจ้ะคำมอง
นั่นมันพื้นที่ทิ่มขยะเลยซุมื้อ
ที่ก็ไปเรียนอยู่พุ่นละ แล้วกี่ก็ไปหยังก็ไปคำมองพุ่นเลยมันมีสามได้เนาะ
อืม
ไปขั้นเรียกไปอย่างนี้ไงอำเภอก็พุ่นคำมอง
มันเป็นป่าแบบ
เออ
คำ
ยังครบอยู่นะอย่านั่งเก็บกันเนี่ยหันก็ได้น้องไม้กันเนี่ยหันนะเนี่ยหันตอนหันกันเขาทิ่มขยะ
ก็ใครดอกมีหมู่อยู่หั่นบ่
ข้างๆ
ท่าน
ช่วยหลังโรงพัก
ในโลกหลวงเพิ่นโอ้น เทศบาลเพิ่น
โอ้หยอกกันอยู่หั่นเนาะ
อืม
ไป
ก็เปลืองว่า
สารภาพบาปเขาจังไปใส่ลงขยะลงกันเขาเฮ็ดเป็นโครงการโคกหนองนาในคำม่วงเนาะ
อืม
ต้นสำนักนี่อำเภอคำม่วงเลย
อีแตนเป็นเศร้าคันปิกอัพอีก คนนั่นพวกกัน ใบไผ่ใบแจ็คแม่น้ำแจ็คแม่หยังละ
แล้วเขาแยกทหารที่ไปครับอำเภอคำม่วงเหมือนกัน
คนขนขึ้นมันก็หลายอยู่คนลงนี่ทีไปที่นี่เรื่องฮ้อเนาะไว้
แต่คำม่วง
ลอยหนีกันเอาไว้วีซ่า <laughs> มุนเบิดเนาะ ยามลงมันหน่อยคน
แต่มันเคยไม่เห็นหรอก
มองถิ่มขยะเขามันมีในหันไม้เก่าๆไม้แต่สมัยใดเนี่ยนะคนบ่จักเนาะ
มันเคยมีคดีมันมีเรื่องหยังที่ตีฆ่ากันนะ
เพราะว่าเอ้าน้องไม้อย่านั่งเดี๋ยวหาแต่ไข่มดแดงเนาะ
เด็กใจให้เนี่ยแต่ตำรวจน่ะ มันรัดมันมีบัตรหน้าประตูโรงพยาบาลเนาะผู้เลยเฝ้าเขามาเขาว่าหมวกกันน็อกแน่
แซ่บเลยว่ะ
อืม
โอ้ยมันก็ซ่อมบอกครับโคตรดอก
มันเอาเยอะ
ห่วยไปเยี่ยมแม่ยางก็ บักกันนั่นละวะหาม
พวกนั้นแม่หน้าตามันดีเลยมารายงานตัวกันแล้วมันขยันพวกห้าม มีแต่มันลงหัวไทยบ้านเลยบุ
ไป
น้อยผู้สาวผู้งามมันไม่ขวางทางมันจอดรถโซ่หุ่นนี่คือดีไหม
อืม
ย้อนสวมมาจะขวางออกมา ไม่ดีรถบอลนะลงไม่ขี่รถเก๋งยังดีรถเขาลงขยะอยู่
บ่ช่วงละ ช่วงระยะบำบัดดูแลอยู่คนป่วยนี่
เอาขยะอันรถไปวัดก็ถอยด่าเขามองอัน
ต้องทำหน้าที่ดีสุดนะ มันจะมีดีเด่น
มองเท่ละเขาน่ะมันก็เป็นป่าไม้เก่าเนี่ย
จะเฮาเข้าไปอยู่ในโคกขมวงก็จะได้ห่วย
เขากำลังทาง ที่นั่นกี่มันว่าไม่ดีรถมันลงไม้บักงามเนาะเขาอ้าปากเริ่มโรยเนาะบันสะบัดผมแบบอยู่หว่าเลยนะเงี้ยหน่อยตำรวจ
ผู้ใดใหญ่ก็หมู่อย่างนั้นเข้าไป
บอกกันห้อยพี่อันเจ้าไม่ดีดอยู่ว่ะถามเขาเลยเนาะ
อืม
มันดีแจ้งตัวแบบเป็นผู้ดีก็ยังรู้ตัวนี่แหละมาใจแบบข้าราชการตอนติดบำบัดเรื่อง
อืม
ถามดีคนเลย รุ่นแก่ขวางทางมันคนไปมันจอดแล้วมันก็สะบัดผมแบบยั่วเนาะไม่ดีซ่องหนาตะก้มดากน้ำมันนะ
เออ
ห่วย มันแม่นอยู่ว่า
เออ
เพิ่นนั่นก็ว่าเบิ่งแบบไม่เขาดีดรถเขาบ่ล่ะ
นี่ล่างเขา
ก็บ่สู้มาเอาเขาเบิ่งแหน่
ครับว่า โซ่เขาว่าโซ่มาว่ะนะว่าโยนโสมนะ
อืม
มันก็ยิ้มก็ยิ้มแล้วก็ก้มเบิ่งรถมันอยู่หันกองดากขึ้นน้ำมันว้ายว่ามันเรื่องปลาตรงดิบเด้หรอนี่วะ คนก็บ่แม่นน้อยๆเนาะพวกไทบ้านเขาก็มี
บ่ล่ะเขายั่วกิเลสซื่อๆนะ
เขาไป บ่มึงก็คักนอกกันมันนำเบิดเลย
โอ้ได้การได้การครับผมออม อันนี้ ได้การเดี๋ยวเพิ่น เพียเพิ่น ได้จำตอนแรงครับผม
ครับผม
นี่ครับ โอ้ หลวงพ่อเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นสามมันครับผมนี่ครับมาเบิ่ง
แต่ว่าเนี่ย มาทำมาได้มึงเริ่ม
ไอ้ดอกมันกำลัง เขาจะเกิดบาง ไวๆเนาะมันก็เพาะสามอยู่
กำลังตามกำลังหยัง เป็นไงล่ะมันออกง่ายดีได้กินนะเฮ็ดยาก
ยากแดดมัน
แดดมัน ออกมามันไวโพด ว่าดินช่วงมันแรงมันร้อนอยู่มันตกแบบว่า ดินมันสิทันได้อยู่พุ่มมันแล้วมันสิเอามันสิร้อนเกินไปนะ มันสิเน่าไปเลย
แม่น
ลักษณะ เดี๋ยวนี้มันสิลงตัวมันตกหลายเที่ยแล้วมันก็สิร้อนแบบบ่เต็มที่คือจังตะกี้
แม่น
แต่เหตุมันเน่าไปซั่นนะ
ครับ
โอ้ย มันก็เฝ้าเนาะคน
มันก็เลย
มันจะเลยเน่ามันยังไงซ้ำซุ่มในปลูกกันสูงหลายก็โอ้ยปลูกเสียบลึก
เกิด
อันสาเหตุมัน
เออ
ทั้งฉีดยาคุมนั่นเลยวะนี่
เออ
ยาคุมมัน
มันก็เลยเปื่อยตัว เปื่อย ลำเปื่อยต้นมัน
บัดซุ่มมันทั้งพื้นมันตายทั้งพื้นขึ้นบัดนี่ เดี๋ยวที่ขึ้นมามันแบบแห้งแล้ว
ครับเพิ่น
โอ้ยยังว่า
คอนละมันหาพันธุ์มันแบบสามครับผมนี่นะ
ก่อนมันแล้วลุงเป็นยังนิ่งทางเพิ่นก็ได้
ในการ
มาให้นี่เป็นไร่สวนเป็นนาคือเก่า
เดี๋ยวจะลงไปทางพุ่นครับมือมา
มื้อหน้าเลี้ยงไป
ไปทางกุฏิเพิ่นพุ่นละ
เบิกไปเด้
ครับ
บุกเบิกก็บ่ได้เด้
<laughs>
มีม้างหนูเขาไล่เชิงกันเที่ยวสะอยู่ตั้งแต่โอ้ยแม่นรู้มันไล่อันหนูแม่ตัวเดียวหนูถึกสามตัวไว้คากันว่าที่โหดเขาว่าโอ้ยสันตาตะยันมันนี่แล้วมันติด
นี่ครับผม ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมประเทศนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว ต่างคนต่างมีเวียกมีงานครับผมพ้อกันใหม่ครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ